ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ พบบาทการแสดงจาก พระเอกวิชาญหลานสมชายวงเทวันครับ สวมบทบาทเป็นตัวยอดลูกท็อปคุณรุ่งและมาเรียมติดตามไปด้วยน้องกวางขาวอเนกลาภ เราเชิญท่านผู้ชมครับ
ลมปลิวปลิวหา ปรารถนาชื่นใจ ชมห้วยระหานยามกันแกว่งไกว โอลมพาหอมตึงตาตึงใจ
ติดตามด้วยน้องนางนาดาส้มแป้นวงเทวันบอยหน้าหวาน บอลเงินวงเทวันครับ
เกสรบัวหอมยวนยั่วไม่คลายเฝ้าควรคิดไปอยากได้ มาชม อยากเอื้อมมือขวา ปรารถนาดอกดมถ้าบุญเราสม ก็คงได้ชมบัวบาน
จ๋าจ้า
อีกไม่ช้า บัวบาน คงหมดหวัง สะพรั่ง ละนา เกสรบัวจมแล้วล้วนจงหล่นผ่าน ขมอน ไม่หันมาชมปล่อยบัวอ่อน
กูจะตายไหม
ตรองตรง พมรบอกแต่บัวตรงปวดใจ
มาเร็วเร็วสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มึงโดนหลุม
ทูลหัว ออกบัวไปบ้าง
พี่เกลียดชัง พมรหลายใจ รักจะแปลงโทมาแรง อะไร ถ้าพี่เปลี่ยนไปเหมือนดังใจพมร จะอยู่ไปยัง พี่ขอตายแน่นอนใครทิ้งเกสรพี่จะช้อนมาชม
เร็วๆสิ มานี่จะบอกให้ฟัง
มาแล้วทูลหัว โอ้ แม่บัวใบบัง
โปรดฟังแล้วจงตั้งอารมณ์ บัวจะช้ำหรือว่างามน่า ชม จะลอง
มึงเข้าไปคุยตกลงกันก่อน
แต่ถ้าวันไหน เกสร หมดรักรุ่งร้ ก็ส่งบัวยง ตรม
จวบจวบ
ความรักระหว่างสองหนุ่มสาวเป็นความรักที่
อ่าฮะ ฮะ
จากใจ
เอา
และหัวใจของคู่
เอาใครเฮ้ยคิวใครโอ้
โอ้โห อีนี่ใส่บูทมาเลยเดี๋ยวกูสร้างสระน้ำให้มึง
มึงมึงบอกแม่ครัวได้ไหม
ทำไมอ่ะ
โจ๊กมีหลายตัวสั่งแม่ครัวโขกรวมกันสักถ้วยหนึ่ง
โอ้
บอกเล่นเล่นลิเกเร็วๆเถอะ
เออ
ทำไม
ตอนนี้ที่นั่งกูต้องวิทน้ำออกแล้วว่ะน้ำเริ่มเข้า
ทำไม
เอารับรางวัลครับรับรางวัลก่อนนะครับ
มายังไงก็ไม่รู้ รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
พระเอกพระเอก
ครับครับ
ข้างหลังเป็นคอกหมูครับท่านผู้ชม เละดูไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคนแถวสระบุรีใจดีทุกคน
เหรอ
ครับผม
เออ
รู้ได้ไง
แต่เขาคนที่เนี่ยใจเย็นไปหน่อยเนาะรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
ทำไม
ว่า
ว่ากูนี่ใจร้อนนะ
ใจเย็นเพื่อน
อ๋อ
ใจเย็นเพื่อนบอยใจเย็นเพื่อนบอย
อยากได้รางวัลอย่างนี้หรือเปล่ามด
อยากได้ที่ทำไงเพื่อน
เดี๋ยวรอแม่กูมาก่อน
อ๋อยังไม่ถึงเหรออยู่ไหนอะ
รอประกันตัวอยู่ มาเย็นเล่นมาเย็นเล่นไพ่ตองคู่กับไอ้เสกกันเนี่ย
โอ้โห
อ่าฮะ
แม่ก็ยัง
อันนี้
อ้าว
เอาได้แล้วเฮ้ยมันได้
สวยจะลง
โอ้โห
ไปขอ เอามาจากไหน
บอยที่ว่าจะแต่งกันเนี่ยเหรอ
เอ้า
เสียงดีแล้วเกิน
พี่รักเจ้านะดวงใจ
ร้องได้แค่นั้นเอ้ามึงไม่ทำอะไรนั่นบ้างเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่
ทำไม
มาซะเยอะเลยโดนลุมแน่เลยวันเนี้ย
เอ้ยใครอ่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
มึงมึงเลือกเอา
เล็ก
อุ้ยกูไม่เลือกหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่ากูปามีดโดนใครแล้วกูเอาคนนั้นนะ
เล็ก
เฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
ยังไง
อีหน้าเหี้ยเดี๋ยวผีผลัก
เป็นป๋าโป่งเลยเอางี้บอย
อะไรวะ
มึงกับกูเพื่อนกัน
ทำไมอ่ะ
นางโจ๊กมีคนเดียวเราไม่แยก
อ่าฮะ อ่าฮะ
สองคนนู้นตัดออกเลยพวกเขา
สละสิทธิ์สละสิทธิ์
โอ้ย สองคนอย่าไปสนใจเลยเก็บแรงไว้เยี่ยวเถอะ
เออ
โอ้โหเสียไหมน่ะ
ทำไม
เราไม่เคยแย่งผู้หญิงกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ขนาดเมียมึงทิ้งกูยังปลอบใจมึงเลย
ดูปากนาชานะคะ
ครับ
มึงไม่ใช่คนดี
แล้วมาเป่ายิงฉุบ
ปากฉุก
ใครแพ้ได้คนนี้ไปเลย
ได้
อ่ะยังยิงยาเป่ายิงชกมึงแพ้ไปเลย
อ่ะ หนูเรามาเกี่ยวกันสักหน่อยหนึ่ง
ที่ผ่านกูยังไม่เห็นเลย
ได้ค่ะพี่
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆน้องจะอายไปไหนกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไอ้เสก
ไม่ได้
มันต่ำหรือไงไม่ได้ไม่ได้
ขึ้นใหม่เนี่ยมันต่ำไป
เอาสูงสูงเลย
มันต่ำไปมันต่ำไป
มันต่อไม่ได้
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่หนูหนูอยู่ทางนี้
มึงอ่ะขึ้นสูงสูงหน่อยบอย
ดูสิพี่
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆน้องจะอายไปไหนกัน
โอ้ยไม่เอา โอ้ยไม่ได้
มันต้องสูงอีกมั้งบอย
โอ้
สูงอีกบอย
ไอ้เสกสูงอีก
เออ
เหี้ยขี้อะไรอยู่กูเนี่ย โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆน้องจะอายไปไหนกัน
เออ
เฮ้ยพี่
อะไรอะ
ไม่ได้
เสียงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เนื้อ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยกระจังหลุด
ก็
พี่พูดแรงมันไม่เอาหนูแล้วไง
สงสัยจะไม่ได้กันเลยล่ะ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลย
เออฮะ
งั้นมากันเท่าไหร่เนี่ยสี่คนเกี่ยวกันเองเลยเนี่ย
ใช่ สี่คนเอาทำท่าจะได้กันเองนะ
ให้เกี่ยวกันเองโอ้ยเกี่ยวกันเองไม่ได้หรอก
โอ้
นับว่าพี่เอ้ย
หนู
เออ ประ
อย่าไปเลียนแบบเขาสิน้อง
ประกาศบอกเจ้าภาพหน่อยได้ไหม
บอกว่าอะไร
ทำไม
เออขอถุงหิ้วเปล่าๆให้ลิเกหน่อย
เอาไปทำอะไรมัน
เอาไปทำไม
ลิเกจะขี้
ทำไมล่ะบอย
ห้องน้ำอยู่นู่น
โคตรไกลเลย
ไกลอะเตี้ย
แหม
นี่
มันก็ขุดหลุมแล้วก็ฝังมาสิ
ไม่มีไม่มีเสียง
เพิ่งเจอเนี่ย
นับว่าพี่ยอดคนนี้เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด
จะเยี่ยวข้างหลัง
ที่ดวงใจเลือกคนจนๆคนต้อยต่ำอย่างพี่
ได้
ดวงใจ
พี่พี่จะจนจนต่ำๆนะพี่จะดูถูกตัวเองทำไมอย่างน้อยพี่น่ะก็เป็นถึงลูกชายข้าราชการไม่ต่ำต้อยด้อยสักหรอกนะ
ไม่
เป็นลูกข้าราชการก็จริง แต่ว่าพ่อของพี่ไม่เคยสนใจ ไม่เคยจุนเจือแม่พี่พร้อมด้วยพี่ชายพี่เลยแต่ก็ช่างมาเถอะยังไงเขาก็เป็นพ่อ ดวงใจ ดวงใจจะไม่เสียหาย พี่ขอเวลาไม่นาน เพียงแค่สี่ปี จะทำงานเก็บเงินมาสู่ขอ
เขาเฮ้ยเขาหาคืนเดียวมึงล่อสี่ปีเลยเหรอ
อืมไปเผื่อไว้
เขาทำสัญญาล่วงหน้าแล้ว
เออ
จะเก็บเงินมาสู่ขอดวงใจ
เกงในเปียก
ตามขนบประเพณีไทยแต่ดวงใจต้องสัญญากับพี่นะ
ดีนะ
สัญญาว่าอะไรจ๊ะ
อย่าไปมีกิ๊กนะ
อุ้ย
โหห่วงซะด้วย
ตายแล้วคำว่ากิ๊กนี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
นะ
ก็คือการมีเล็กมีน้อยอ่ะ
ใช่
ฉันไม่มีกิ๊กหรอกจ้าฉันสัญญา
สัญญาแล้วนะ
ฉันมีแต่ชู้
เฮ้ย
โอ้
แหม
หนักหนัก
ลิเกไว้ใจไม่ได้รู้อย่างนี้กูมีหาเมแดนเซอร์สักก็ดี
ใจก็
หยอกเล่นนะ
ชอบเย้าพี่เล่นตลอดเลย
แหม
กูเห็นมึงเลาะ
พี่ก็น่าจะรู้นิสัยฉัน
เลาะให้แจกขวดไอ้บอย
พี่ชอบดวงใจก็เพราะอย่างนี้แหละ น้องอย่าท้อถอย จงคอยเธอ อย่าลืมสัญญา บ้านทุ่ง
ฉันสัญญาจ้ะฉันจะรอพี่คนเดียว รอเพราะรักนะ
อย่าลืมกินฟ้ามันจะเป็นเนื้อต่อไป
ทำไมล่มไปเลยว่าคนนะ
ทำไมดวงใจดักคอพี่อะฮะทำไมดวงใจเป็นคนแบบนี้
หนูไม่รู้
อย่าลืมสัญญา บ้านทุ่ง อย่าลืมกินฟางที่หอมฟุ้ง ชายอื่น อย่ามายุ่งหยอกเย้า
ว่าพี่จ๋าพี่จ๋า คำสัญญา ที่ให้ น้องกลัวว่านั้น นานไป ความรักจะนายจะเศร้า
ว่าเจ้า จงรอเพราะรัก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถ้าหากว่ารัก จงรอ
พี่ก็ต้องรอนะ
จะไป บอกแม่ บอกพ่อ ให้มาขอ วางข่าว หากอยู่ด้วยกัน ไม่ห่างไกล รักคง ยิ่งใหญ่
อย่าลืมนะจ๊ะ
ยืนยา
ดูแลตัว
ว
จ้ะ
เองด้วยนะพี่นะ
เดี๋ยวเขาจะมาขอตัวเองนะ
ดูแล ไปเว้ยไปเว้ย
กูไม่ใช่ผู้หญิงนี่มึงบ้าไง
ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ และฉากนี้